You make me feel so.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมากันอีกครั้งแล้วนะครับ กับเกม Minecraft หมดจอมยุทธภูตถังซานนะครับผมโอเค ก็ใน part ที่แล้วนะครับ เราได้ทำการ rebirth แล้วก็เก็บวงแหวนมาถึงห้าวงแล้วนะครับผม ใน part นี้เราก็จะมาเก็บวงแหวนต่อนะครับ เหมือนห้าวงผมก็คือนี่นะครับ ม่วงสี่ดำหนึ่งนะครับผม แล้วก็ได้เครื่องอัพวงแหวนมาด้วยนะครับผม โอเค มา เราจะมาตามหาวงแหวนสีดำกันต่อนะครับผม นั่นนะครับวงแหวนล้านปีโอ้ยอยากได้ แต่ตอนนี้เรายังทำไม่ได้ ดูดู quest นี้ก่อนนะครับเก้าสิบเก้าตัวแล้วครับ อ่าทุบ บ้ง โอ้โอ้โอ้เรายังไม่ได้ตีนั่นนะครับ เป้ง โป๊ะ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  เบิดตุ้ม โอเค ตี เบิด เลือดตั้งหกแสนป่ะ โอ้หกล้าน หกล้านไม่ใช่หกแสนโหใจเย็น <laughs> โคตรเยอะ ตายได้เลยเนี่ย ปึ๊บ ตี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  เดี๋ยวนะไม่ได้ตีสายวิญญาณผมไม่ได้ตีสายวิญญาณล้านปีนะผมผมตีตัวนี้แสนปีเนี่ย เดี๋ยวเอาอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะเอาพลังวิญญาณนะครับผมดูซับเหวียนไม่ยากหรอกครับผมจะเอาพลังวิญญาณมาไว้ โอเค เรียบร้อย ทุบโป๊ะ โอเค นี่กระดูกวิญญาณใช่ปะ ใช่ปะ เอาเอาตายเอ้าทำไมดูดทำไมดูดแล้วตายงง <laughs> เอาตายเอ้างง อะไรกันเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะงงเลย เอ้า <laughs> เอางงครับ ผมงงกันเป็นไก่ตาแต่ผมก็ดูดวงแหวนหมื่นปีได้นี่ ดูซินี่หมื่นปี อันนี้ผมดูดสองหมื่นปีก็ได้นี่ เอ๊ะทำไมไม่ได้ล่ะ เออเดี๋ยว เฮ้ย มีแบบใหม่ เฮ้ย ของใหม่มานี่ โอ้โห ของใหม่มาครับ ผมเพิ่งเห็น อืม หมดอัปเดตด้วย แต่อันนี้ผมถ้า ถ้า ถ้าในเข้าไปไม่ได้นะครับ อาจจะต้องซื้อหมดเพิ่มนะครับผม โอเค อ่า น่าจะจำไม่ได้แล้วภูเขาหิมะ เฮ้ย มีอะไรน่าเล่นขึ้นเยอะกว่าเดิมเลยเหรอ แบบใหม่มาอาจจะมีวิญญาณยุทธใหม่มาหรือเปล่า แต่ต้องซื้อแมป เอ้ย แต่ต้องซื้อหมด ผมว่าผมจะซื้อหมดนี่เพิ่มอยู่นะผมจะซื้อหมดต้าหมิงเอ้อหมิงเพิ่มนะครับผม ต้องอาจจะทำซีรีส์นี้เพิ่ม แต่ว่าอาจจะเป็น คนละแมปกันนะครับผม ดูสิ มียุทธคู่ มียุทธคู่อะไรใหม่ปะ โอ้โห ว้าวว้าว เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ชุดก่อ เฮ้ย น่าสนใจมาก เฮ้ย มีอะไรน่าสนใจมาเพียบเลยนะผม ปุ๊บ โป้ง เพิ่งเห็นนะเนี่ย <laughs> ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะผม เพราะว่าผม เพราะว่ามีแต่ตอนอัดคลิปเท่านั้นนะผมที่ผมจะเข้าเกมนี้นะครับผม <laughs> เจ็ดพันนี่ก็ไม่น่าจะได้ปะ อืม เดี๋ยวนะ ทิ้ง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ไม่ใช่กระดูกวิญญาณเหรอ โอเค ไม่ใช่กระดูกวิญญาณก็ทิ้ง จะได้ไหมอ่ะ เจ็ดพันอ่ะ ลองดูอีกทีดิ ถ้าตายก็ตายนะครับผม โบ๊ะในร้อยตายนะครับ ไม่ได้ สี่พันไม่ได้ ตั้งแต่ สี่พันขึ้นไปนี่คือไม่ได้เลยนะครับ โอเค โอ้โห พลังวิญญาณอยู่แล้วหกสิบ แต่ว่าไม่สามารถดูดซับวงแหวนวิญญาณ อ่า ที่ ที่หกได้ เอ้ย แล้วถ้าเหรียญระดับหมื่นปีขึ้นสูงสี่หมื่นปีขึ้นไปได้ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นล่ะ ถังซานยังดูแสนปีได้เลย <laughs> หรือมันต้องให้พวกนี้มาสั่งไว้ผมถึงจะสูบได้ครับเนี่ย โอ้ยเนาะ โอเคภารกิจเสร็จแล้วนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ โป๊ะ ปุ๊บ เอ้า กดผิด อ้าย กดผิด เอ้า โอ้โห เสียดายเลย เสียดายเลย อืม ไม่เป็นไรครับ รอภารกิจมาใหม่นะครับ โอ้ยน้องวันนี้กะว่าจะมาทำภารกิจให้มันได้หลายภารกิจหน่อย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เราก็ตีไปเรื่อยๆแล้ว สี่พันไม่ได้ โอเค วงแหวนที่หก อืม ยากแฮะ วันนี้เดี๋ยวผมจะหา เออ ผมบอกนะครับ วันนี้ผมจะหาแหวนที่หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดได้นะครับผม ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็น ถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าแหวนหายากมาก โอ้ยเนาะ แล้วตูมาตีแสนปีทำไมเนี่ย ไม่รู้สิ พวกเองกี่ปีกันเนี่ย เอาแหวนวิญญาณมาสิ สามหมื่นปีได้ปะ ได้ โอเค ต่อไปก็น่าจะดูแสนสี่แสนปีได้ละ เอ้ย สี่หมื่นปี สี่แสนปี ได้คืออะไรอ่ะ มันดรอปทุกอันเลยอ่ะ งง อาจจะเป็นของใหม่อะไรหรือเปล่าประมาณนั้น แสนปีเมื่อกี้ไปไหนแล้ว อืม เอ๊ะ นาล้านปี เอง โอเค อุกกาบาต ตูม ตุ๊บ ถึงเท่าไหร่ละ เจ็ดสิบแล้ว โอเค นี่ สามพันห้า ไอ้สามหมื่นห้า ห้าหมื่นห้า ไม่น่าจะได้นะ ไม่ได้ โอเค ห้าหมื่นห้าได้ ทุบ <coughs> ทุบ เนี่ยผมอยากได้แหวนวิญญาณ เอ้ยผมอยากได้กระดูกวิญญาณของกวางนะผม กระดูกวิญญาณของกวางนี่เป็นกระดูกวิญญาณที่โกงมากเลยนะผม โอ้ยแหลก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  โป๊ะ อืม ไม่น่ากดผิดเลย <laughs> ภารกิจหายเลย โอ้ยเนาะ ต้องล่าสัตว์วิญญาณให้เหมือนให้เป็นแบบเละๆอีกรอบนึงเนี่ย แล้วภารกิจจะขึ้นตอนไหนครับเนี่ย กี่ปีล้านปีเหรอ เดี๋ยวเช็คก่อน อ้าวโอ้โหทีเดียวตาย อะไรอะทีเดียวตายเลย โอ้ยเนาะทีเดียวตายอีกแล้วอะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอเอ๊ะขอครับ ขอเช็คก่อนนะครับอ่าสิ ขอเช็คสถานที่ใหม่ที่มันโผล่มาก่อนนะครับ เข้าไม่ได้เหรอ ทำไมเข้าไม่ได้ล่ะ งง ยังเข้าไม่ได้นะผมสถานที่ใหม่ อ้าวอ้ายแม่งเอ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วงานงอกแล้วครับฮัลโหล เผลอไปตายตรงสัตว์วิญญาณอีกโอ้ย ไปตายตรงสัตว์วิญญาณแล้วมัน แล้วมันตีเราได้ทันทีอ่ะ โอ้ยล้านปีจริงด้วย นึกว่าแสนปี เดินไถมาเลยพี่ ทุบ ลงมาลงมา โพงตาย ถึงยังอ่ะแปดสิบแล้วโอเค เอ้าอะไรเนี่ย ทุบ Underworld โต เบิดตุ้ม ระเบิดตุ้ม นี่ห้าหมื่นปี อันนี้ล่ะห้าหมื่นสามพันปี ทุบ ระเบิดตุ้ม นี่หนึ่งหมื่นปีไม่เอา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่กี่ปีเนี่ย ตึบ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  ตายยากแท้เอาแสนปี กระดูกวิญญาณมีปะ มีกระดูกวิญญาณปะ นี่ปะกระดูกวิญญาณ นะ เช็คกระดูกวิญญาณแป๊บหนึ่งนะ ไม่ใช่ ก็คืออะไรอ่ะ นี่ก็น่าจะกระดูกวิญญาณนี่แหละ หนึ่งแสนหกหมื่นปี ส่วนอะไร ส่วนหลังเหรอ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นปี ขอเช็คแป๊บ แล้วนี่คือท่า คือท่าอะไรอ่ะ ควิดเหรอ เฉยๆ มันเฉยนะ เฉยนะครับ ถ้าควิดเฉยๆก็เฉยมาก อืม อันนี้ดีกว่า ใช่ อันนี้ดีกว่า อืม โอเค ใส่เข้าไป แต่ยังไม่กดรีเบิร์สนะผม ได้ปะลองดู โอเค ได้ <laughs> วงแหวนที่แปด เป็นวงแหวนวิญญาณแสนปี เก้าสิบแล้ว โอเค โหเอ้ย ไม่น่าเลย ไม่งั้นผมทำภารกิจแล้วภารกิจหายไปเฉย เสียดาย เสียดาย โอเค เอ่อ ก็เปลี่ยนคอนเทนต์กระทันหันเลย ผมว่าจะมาทำ อ่า ให้เก็บวงแหวนครบ แล้วก็จะมาทำภารกิจเพิ่มนะครับ เฮ้ย บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> นี่นี่นี่แสนปีป่ะ ขอให้เป็นแสนปีเหอะ ขอให้เป็นม้าแสนปี ม้าหายากมาก โอเค ม้าแสนปี เออ กระดูกวิญญาณ กระดูกวิญญาณ กระดูกวิญญาณอยู่ไหนอะ กระดูกวิญญาณส่วน ส่วนขาเหรอ อ้าว ทำไมไม่เก็บอ่ะ เก็บสิ ทำไมไม่เก็บ โอเค ช่างก่อนนะครับ โหลดมา โอเค ได้แล้ว ห้าแสนปี ตอนนี้ผมเป็นสุดยอดผู้แข็งแกร่ง ในใต้ล่า ไม่มีใครเอาลงได้ นี่แหละ ผม โอเคได้แล้วมา ดูซิกระดูกวิญญาณใส่ตรงไหน กระดูกวิญญาณกระดูกวิญญาณโอเค ส่วน ส่วนแขนอ๋อส่วนแขนโอเค ตอนนี้ผมก็กลายเป็น สุดยอดผู้แข็งแกร่งกับผู้แข่งวิญญาณแสนปีสององค์ วิญญาณยุทธแรก นี่ดูว่า ปลดปล่อยวิญญาณยุทธ ปิ้ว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 เป็นไงครับอือหือ โคตรโก้ครับอืมทำไมยอ <laughs> ปิ๊บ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  อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองทดสอบไอ้เครื่องนี้เราจะมาใช้เครื่องนี้กันดีกว่า ปึ๊บ อืมอันนี้ เปลี่ยนเป็น อัปเกรด ร้อยพันหมื่นแสนล้านโอ้โหมีคะแนนเก้าล้าน กลายเป็นเจ็ดพันปีโอ้ อืมกลายเป็นหมื่นหกพันปี สวย โอเคกลายเป็นสองหมื่นหนึ่งพันปี โอเคกลายเป็นหนึ่งหมื่นปี โอเคให้กลายเป็นหมื่นปีระดับหมื่นปีให้หมด โอเคกลายเป็นหนึ่งหมื่นสองพันปี ตอนนี้กลายเป็นระดับหมื่นปีหมดแล้ว โอเค นี่เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ดำเจ็ด สองแดงโอ้โหอย่างโก้โอเคเดี๋ยวผมจะมาฆ่าสัตว์วิญญาณเรื่อยๆนะครับรอบนี้ จะฆ่าสัตว์วิญญาณแบบไปเยอะเพื่อเอา quest นะครับให้ quest มันขึ้น ไม่รู้ quest จะขึ้นหรือเปล่านะถ้าฆ่าสัตว์วิญญาณไปเยอะ โอเคตายให้หมดตายให้หมด ตายให้หมดตายให้หมด โอเคโอเค quest มาละ เอ้า กดผิดฝั่งแล้วเอ้ยถูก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 ฟังอยู่ถูกฟังอยู่โอเคอุ๊อะไรเออเดี๋ยวนะทำอะไรอะ ต้องฆ่าร้อยห้าสิบตัวเหรอ ใช่ด้วยโอ้โหทำไมต้องฆ่าร้อยห้าสิบตัว ตอนแรกยังฆ่าร้อยตัวอยู่เลย เอ้าอะไรอ่ะหรือว่าการขึ้นเป็นสุดยอดเทพจะต้องฆ่าร้อยห้าสิบตัว เอ๊ะใช่เหรอสุดยอดเทพอะนะ จะขึ้นเป็นเทพอะไรอะเทพสมุทรเหรอ ก็ไม่ใช่หรอกมั้ง ทักษะวิญญาณเยอะขนาดเนี้ย อืมแหลก ค่าเยอะจนแหลกเลยทำภารกิจเลยนะผม เร่งรีบเลยเร่งรีบเลย ตุ๊บ นี่จะเสร็จแสนปี ไปเอง ใช้ skill ใช้ skill ปุ๊บกระทืบกระทืบอ่ะตอนนี้ขึ้นระดับอะไรเก้าสิบแปดแล้ว อีกหนึ่งระดับก็จะเก้าสิบเก้า โอเค โอเคเดส อืมนี่ส่วนอะไรอ่ะส่วนหลังป่ะอันนี้กี่แสนปีหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นปีโอ้ไม่เอาโคตรอ่อนเลย เป้งโอเคขึ้นระดับเป็นเก้าสิบเก้า แล้วนี่ล่ะ สิบห้าตัว โอเคฆ่าต่อเรื่อยแล้วฆ่าต่อเรื่อย ฟัน เฮ้ยตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ กระทุ้งลงไป ปืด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 ตายตาย <coughs> โอเคเดส โอเคเดสกา อืมตีโอเค โอเค เมื่อกี้มันขี้ใช่ไหมนะ ตีโอเค นี่แสนปีนี่มีแสนปีเหรอ เสียดายหมีไม่มีกระดูกวิญญาณนะครับ ไม่ได้แต่พลังวิญญาณปุ๊บ ดูเป็นคนชั่วเลย <laughs> ถ้าอยู่ถ้าอยู่ในโลกวิญญาณจารย์จริงๆนี่ฆ่าสัตว์วิญญาณเยอะขนาดนี้กลายเป็นคนชั่วไปได้ ถึงเท่าไหร่แล้ว ร้อยสามหกแล้วโอเค มีส่วนอยากได้ส่วนขาขวามีได้มาป่ะ นี่ขาขวาป่ะ ขาขวาหรือเปล่า โอแขน แขนอะไรห้าหมื่นห้าแสน ห้าหมื่นปีนี่ห้าห้าแสนปีห้าแสนสี่หมื่นปี โอเค ก็ ทิ้ง เอออะไรละ ทุบกลางวง ทุบกลางวง กายแท้วิญญาณยุทธเลย อืมกายแท้วิญญาณยุทธมังกรนะครับ จะทำให้ผมตัดเพิ่มเลือดด้วยนะครับผม โอเค โทษทีครับ อ่า ให้ขาขวาป่ะ ดูสิ เมื่อไหร่จะได้ขาขวา อ๋อแขน เอาขาซ้ายไม่ใช่ขาขวา ได้ของใหม่มาใช้เลย เท่าไหร่ละ ร้อยสี่สิบสามโอ้จะจะร้อยห้าสิบแล้วโอเค ทุบตรงนี้เลยกลางวง ทุบ โอเค ทุบตรงนี้กลางวง ทุบโอเค ระเบิดตูม ทุบ สวยร้อยห้าสิบยัง อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งร้อยสิบโอเค โอเคครบ อันนี้คือ ก็โอเคงั้นเดี๋ยวภารกิจนี้ก็เอาไปทำ part หน้าแล้วกันนะผมโอเค part นี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เอ้ยเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนจะยืนตรงนี้ โอเค โอเค part นี้นะครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ตอนนี้นะครับผมได้อัปเกรดวงแหวนวิญญาณเป็นระดับหมื่นปีทุกวงแล้วนะครับผมแล้วก็ เอ้า อะไรแล้วเนี่ย ตอนนี้นะผมได้อัปเกรดวงแหวนวิญญาณเป็นระดับหมื่นปีทุกวงแล้วนะผมแล้วก็ หมื่นปีเอ้ยตอนนี้ผมได้อัปเกรดวงแหวนวิญญาณเป็นระดับหมื่นปีเจ็ดวงแล้วนะผมแล้วก็ มีแสนปีอีกสองวงนะครับมันคือวงที่แปดวงที่เก้านะครับแล้วภารกิจก็เสร็จไปหนึ่งอย่างแล้วนะครับผม ถึงจะพลาดเป็นรอบหนึ่งก็เถอะโอเคส่วนเดี๋ยว part หน้าหรือ part เออสัก part หนึ่งนะครับผมก็จะมาเก็บวงแหวนวิญญาณยุทธของหงนะครับผมแต่ว่าขอทำภารกิจได้เสร็จก่อนนะครับผมโอเค ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ